ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหม่ สงเคราะห์ราชนะหรือวัดผีขุด อยู่ที่ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ใกล้ๆกับคลองด่านสมุทรปราการ ได้ยินเสียงไหมอ่ะวันนี้เราจะมาดู เรือซิ่งไง คนเยอะเหมือนกันนะที่จอดรถก็เยอะด้วย ลืมไปวันนี้วันเสาร์นะวันที่20 กันยา เราก็จะมีอีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันวันอาทิตย์ 21เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันแต่วันนี้เรามาดูก่อน พรุ่งนี้อาจจะไม่มาก็ได้ เรือมาแข่งเพียบเลยอะ น่าจะประมาณ 40-50 คัน 10 ลำมั้ง น่าจะเป็นเส้นชัย เรือ เครื่องเรือ ไม่รู้เป็นยี่ห้อหรือเปล่าโลแท็ก
สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะกับพี่น้องชาว ครับ สวัสดีนะกับ พี่เอก ธกิจนะทองประเสริฐสวัสดีกับพี่โจ้ สอพัทรกิจโตด่าน พี่น้องชาวเรือทุกท่านด้วยนะฮะ
วิ่งวิ่งไปถ้าชนอะไรสักอย่างหนึ่งแข็งๆก็น่าจะทะลุนะ
นะประเพณี
อันตรายเหมือนกัน
วัดอีกส่วนวันนี้นะตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะ
เรือมันบางอ่ะมันเหมือนทำได้ไหมแค่ไม้อัดนะเนาะ ไม่รู้เรียกว่าไม้อัดหรือไหม
5นะครับ พี่วัดรายงานตัวด้วย ครับ สวัสดีพี่น้องชาวเรือทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมา
เสียงดังมากเลยอ่ะเครื่องยนต์มัน
มาเลยครับ เป่าเอ็กโคให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ วันนี้ต้องบอกว่าพี่น้องชาวเรือมากันเยอะมากนะครับ
น่าจะว่ายานางเรือ
ครับ ต้องบอกว่าวันนี้รางวัลเดือดมากๆครับคุณครับ
ใช่ครับแชมป์รับ10,000 บาทนะครับ
และที่สอง
5,000 บาทครับ
ที่สาม
3,000 บาทครับ
โอ้มาเลยครับลูกครับช่างหนุ่มบางขุนเทียนเลยเดินมาแล้วครับ
สวัสดีกับพี่หนุ่มดอกบางขุนเทียนด้วยนะครับ
วันนี้มากันหลายค่าย เปิดรับสมัครแล้วนะครับ
เดินไปแว่วๆเมื่อกี้นี่ เต็มเต็นท์แล้ว
ถ้วยรางวัล
เอาเครื่องมาเต็มเลย ฮัลโหล สำหรับวันนี้นะครับใครที่มาชมที่สนามไม่ได้นะครับ สามารถรับชม live streaming ของดีเจไก่ไลฟ์สดได้เลยนะครับ วันนี้พี่ชายผม
นะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะสำหรับผู้สนับสนุนด้วยนะโดยเฉพาะท่านนายกเอนะครับท่านนายกเอนะธีรพัฒน์เกิดสวัสดิ์นั่นเองนะท่านนายกเอนะครับ นายกเทศบาลตำบลบางประกงนะครับ
เป่าให้เครื่องมันเย็นนะ
พรหมเทพรังสรรค์นั่นเองนะครับ แล้วก็รองอาร์มด้วยนะครับรองอาร์มนะฮะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็คุณ ชนทิชา กันเจียกสจใหม่ด้วยนะครับสจใหม่นะฮะแล้วก็ผู้การเจี๊ยบนะครับโอ้วันนี้ผู้สนับสนุนเยอะมากนะล่าสุดในเต็นท์ตอนนี้ช่างหนุ่มบางขุนเทียนมาแล้วด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับนี่ครับหนุ่มบางขุนเทียน
เราเปิดรับสมัครทุกรุ่นเลยนะครับเชิญนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รุ่นแรกวันนี้จะเป็น 6.5 นั่นเองนะ 6.5 ครับ
ใช่ครับ รุ่นที่2นะครับ BT18 ครับ
โอ้โหเดือด
รุ่นที่ 3ครับ BT9 3แวนนะครับ โอ้เป็นรุ่นยอดฮิตทั้งนั้นเลยครับ
เดือดทุกรุ่น วันนี้ต้องบอกว่าเดือดทุกรุ่นนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่เราใช้น้ำมันกลางนะครับวัดกันที่ฝีมือเลยครับวันนี้
น้ำมันกลางนี่รวมค่าสมัครนะครับ ชื่อละ700นะครับ
วันนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวเรือมากันเยอะเลยครับ สถานที่วันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆครับเป็นสถานที่สวยงาม
ของนี้เหมือนพูดใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
เหมือนคลองพูดใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
เรือมาเยอะเลยนะ เยอะมาก
มาไปดีนะ
คนที่นั่งแข่งเรือนี่ก็ต้องตัวเล็กๆบางๆด้วยนะ อ๋อเส้นชัยน่าจะอยู่ตรงนู้น เส้นชัยน่าจะอยู่ตรงนู้นเป็น มีรางเป็นเส้นๆ ตรงนู้นน่าจะเป็นจุดออกตัว ตรงนี้เป็นจุดนั่นนะจุดสิ้นสุดละ ด้านนี้จะเป็นคลองที่เป็นแข่งนะ ที่ใช้สำหรับแข่งเรือตรงนี้เป็นถนนของวัด ร้านค้ามาเยอะเลย ตรงนู้นจะเป็นเส้นชัยน่าจะเป็นเส้นชัย
ก็ครับเขากำหนดการแข่งอยู่10:15นะครับนำเรือนะครับมาลงที่จุดสตาร์ทนะครับเพื่อ ทำการแข่งขันนะบ้านนั้นครับวันนี้นะครับเราจะแข่งเป็นธรรมการทั้ง3รุ่นนะครับ การแข่งขันที่เราจะ เรือ เป็นที่ตามไปที่จุดก่อน เราจะไปลงที่จุดปล่อยเลยนะครับแล้วก็จะทำพิธีเปิดเลยนะครับ
ตรงนี้เป็น
นาฬิกา15 นาที
มีลิเกดนตรีปี่พาทย์รถแห่เวทีเต้น เนี่ยจุดนี้ นะเส้นชัย
วันนี้ครับท่านจะมา ในพิธีในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราแข่งรุ่นแรกนะครับเป็น6.5นะครับ รุ่นที่2นะครับจะเป็น BG18 นะครับเรือสองกอง รุ่นที่3นะครับจะเป็น BG9
กำลังตั้งกล้องกันอยู่
เรือสองกองนะครับเราจะแข่งตามนี้นะครับ
ไล่อีกคนกลับ
ตอนนี้นะครับ
เพื่อที่ให้คนใหม่มา
ใครที่สมัครแล้วนะครับนำเรือ อ้าวติดแล้ว
ติดแล้วนะครับ เรือทิพย์ครับเรือเก็บรถดีๆอยู่ที่แดงนะครับเจอของประเสริฐ
ต่อเหรอ อ้าวเหรอ ตรงไหน ไอ้นี่เลย มาแล้วมั้ง
มาแล้ว
เงินมาว่ะ น้ำเงินเข้า
น้ำมันอยู่แดง
คู่นี้เนี่ยจับตามองเลยนะครับหัวเหนียวทั้งคู่นะครับ
แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
มา
ตัวเดียวกันนะครับเร็วครับ พร้อมนะครับ พร้อมติดเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟอยู่แดงนะครับเฮียน้องตะวันนะครับอยู่น้ำเงินครับ ตะวัน
กรรมการที่ต้องเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ
รุ่นต่อไปนะครับต่อจากรุ่นนี้แข่งรุ่น 18 นะครับ EP 18นะครับเป็นน้ำกลาง น้ำกลางเนี่ยเราจะใช้น้ำมันออกเทนนะครับใช้อัตราส่วนนะครับ1 ลิตรต่อเทล20 ซีซีนะครับเป็นเทล SPX นะครับ9หลง ครับ เป็นเทลนะครับ SPX นะครับ976นะครับ ส่งอัตราส่วนนะครับ20 ซีซีต่อลิตรนะครับ
พร้อมนะครับพร้อมติดเครื่องได้เลยนะครับ ติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้วนะครับ จะเป็นสมควรการแอร์นะครับหรือจะเป็นทองประเสริฐนะครับ โอ้ ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทองประเสริฐออกตัวได้ดีกว่านะครับ สมควรการแอร์ โอ้ยแล้วนะครับ
ตรงหัวป่องตรงหน้าบางโคตรดีแล้ว
แล้ว
มา
ปูนะครับ โอ้มาแล้วครับ ไม่ดีทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเตะคู่จะเป็นโอ
เนี่ยลุงอ่ะ
เข้าบ้านไปไม่ดี เอารถไปดู ยา ร้อย ยาอะไรของข้า
ไหนมา ผมต่อ2-1เลย
เอาไอ้นั่นไปบังรถไว้หน่อย
นะลองมาดิ ผมต่อมาเจอต่อ2-1
อ้าวงั้น
จับท้องกระบอก
พอบังกาแล้วรถก็จอดไม่ได้เริ่มจอดแล้วพอจอดน้ำก็จอด
จอดไม่น่าเกลียดเรามันมีทาง
แล้วเอาไปบังไว้แล้ว
เนี่ยรู้สึกเนี่ยมันไม่เกะกะพี่เพราะว่าที่ผมวิ่งมาทุกรอบ
เอา
แต่ถ้ารถแข่งรถอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเริ่ม
เข้าไปสักเดือนนะ ไม่รู้จักใครเลย เข้าไปไม่รู้จักใครเลยเลยออกมา
โอ้โหนะครับ ครับ
เขาไม่อยู่หรอก